สวัสดีครับพบกับอึ่งรถไถซิ่งอีกเช่นเคย วันนี้ ไถที่ปลูกอ้อยครับผมปลูกมันมันเน่า7 ไร่ได้มันอยู่6 ตัน ไถปลูกอ้อยซะเลย เราก็ทำแบบลกซะด้วย ไม่เป็นไร ไถผานสีครับผมไถยากหน่อย หญ้ามันเยอะ หญ้ามันเยอะแล้วกระดินมันล่มโหเจอพี่ใหญ่เข้าไปไม่ต้องห่วง กวาดเรียบ มัน ดูไงดูพ่อพาดูไงเห็นไหม ตรงนี้มันก็จะล่มนิดหน่อยครับผม โอ้เจอมาขบสูบเข้าไปรู้เรื่องเลย ไปแล้วพ่อพากลับแล้วดูรถแป๊บหนึ่งเห็นไหมนะ ดูตาก่อนตาจะไถได้ไหม เห็นไหมมันยังมีน้ำอยู่ ตาจะไถได้ไหมนู เห็นไหม เป็นตมครับตรงนั้นมันเป็นตม บืนไป ไถที่ปลูกอ้อยครับผม พี่ใหญ่เรามาลุยวันนี้ แต่ตรงนี้มันก็จะมีน้ำนิดหน่อย น่าจะโอเคไปได้ โอ้โห ดินลึกมากเลย มาดูรุ่นใหญ่กันบ้างครับผม ไถผานสี่จะปลูกอ้อยครับผม มาดูกันครับผม โอ้โห โหดมากเลย เสียงไม่กระทบกระเทือนเลย เครื่องใหญ่ครับผม สบายจิ๊บๆ โอ้โห คนขับก็เย็นครับ มีแอร์ก็การทำงานก็ใจเย็น ไม่ต้องเร่งรีบเท่าไหร่ มีแอร์ ถ้าไม่มีแอร์ก็น่าจะเหยียบเอา เหยียบเอา มีแอร์ก็ทำให้คนใจเย็นได้ครับผม ไปเรื่อยๆ ตัวนี้แกก็จะไถร่องตัดเลย ตัดร่องมัน ไถแบบสบายๆ เลย รถมันใหญ่ไม่กระเทือน โอ้โห จุดจัด ปลูกอ้อยครับผม ดูดินครับ กำลังน่าปลูกเลย กว่าจะลงได้ครับผม ต้องรอเป็นเดือน วันนี้ก็ลงได้แบบสวยงาม เป็นบางที่ที่ยังลงไม่ค่อยได้ มันเป็นคล้ายๆ บ่อเดิม แต่เส้นนี้ โอ้โห ลงได้ปกติครับ สวยงาม ไถออกมา เดี๋ยวเจอผานเจ็ดเข้าไปแปรปลูกอ้อยเลย หินครับผม เจอหิน เอาหินไปเก็บครับผม บริการประทับใจ